สวัสดีครับผมเซลบอลนะครับจากรถบ้านดีพร้อมนะครับผมวันนี้เซลบอลนะครับจะมาพาลูกค้านะครับมาชมรีวิวเจ้า Suzuki Swift นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม วันนี้ Swift ตัวนี้นะครับจะมาในสีของสีแดงเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นโฉมอ่าเชงแล้วนะครับผมเป็นเครื่อง Dual Jet หนึ่งจุดสอง นะครับซึ่งประหยัดน้ำมันและมีความอัตราเร่งที่ดีนะครับผม Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้จะมาในสีแดงกระจังหน้าเป็นกระจังหน้า แบบเป็นตัว จี แอล นะครับเป็นสีดำด้านนะครับ <coughs> มีไฟ Daylight มาให้นะครับผมตัวนี้ ซึ่งเจ้าตัวนี้ ล้อนะครับจะเป็นล้อกระทะนะครับที่มีฝาครอบมาให้นะครับเป็นของ Suzuki เลยนะครับ ครับเรามาดูรอบๆคันนะครับผมสีแดงนะครับ รถสวยไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ ทางร้านรับประกันนะครับรถบ้านแท้แน่นอนครับผมไม่มีการกอไมล์หรือว่า ชนหนักแน่นอนนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับของเจ้า Suzuki Swift ตัวนี้ เครื่อง Dual Jet นะครับผม เครื่องใหม่นะครับไม่ได้เครื่องรุ่นเดิมนะ นี่นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นนี้นะครับ วิ่งตามท้องถนนเยอะมากเอาไปแต่งก็สวยนะครับแต่งแบบมินิคูเปอร์ก็ได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับภายในของเจ้า Suzuki Swift นะครับ นี่นะครับเบาะแถวหลังนะครับสามารถพับได้ เบาะสามารถพับได้ทั้งสองด้านนะครับสามารถเอาของใส่ได้เลย ตัวนี้จะให้มาเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าตัดด้วยลายคาร์บอนนะครับสวยๆนะครับ ภายในนะครับพวงมาลัยมีพวงมาลัย multifunction ให้มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง วิทยุนะครับจะเป็นวิทยุแบบ manual นะครับผมจะไม่ได้เป็นแอร์ auto นะเป็นแอร์ manual ครับผม นี่นะครับ สำหรับเจ้า Suzuki Swift นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบเก้า นะครับเซลบอลนะครับ เปิดราคาเบาๆมาให้เลยครับปกตินะครับขายอยู่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะ โปรโมชั่นสำหรับช่วงปีใหม่นี้อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผม ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยครับผ่อนอยู่ประมาณแค่ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นต่อเดือนนะครับผมเริ่มต้นสูงสุดได้แปดสิบสี่งวดลูกค้าเครดิตดีดอกเบี้ยพิเศษไปเลย สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ออกรถเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นครับ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม ใครที่สนใจสามารถ ทักเพจมาได้นะครับ รถบ้านดีพร้อมนะครับ inbox มาได้เลย หรือติดต่อ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง ศูนย์ หก สอง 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 นะครับ เซลบอลนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตัวรถนะครับ มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปี ลูกค้าออกไปไม่ต้องกังวลนะครับ มีรับประกันให้แน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เซลบอลต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับ Suzuki Swift นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบเก้า ราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผม ขอบคุณนะครับ